สวัสดีค่ะทุกๆท่านเลยนะคะที่ดูซีรีส์จีนแล้วแน่นอนว่าพวกเราก็จะมีดาราจีนที่พวกเราชื่นชอบนะคะมาค่ะสำหรับ episode นี้หวานว่าพวกเราได้แตงโมหวานฉ่ำนะคะ แตงโมหวานฉ่ำแล้วกันค่ะเพราะว่ามีชาวเน็ตจีนนะคะเขาก็เปิดเผยเป็นข่าวลือแล้วกันเอาว่าเป็นข่าวลือเนาะเปิดเผยเรื่องราวลักๆใคร่ๆที่น่าสงสัยของเติ้งเหว่ยแล้วก็คุณเฉินตูหลิงนะคะจากภาพถ่ายเทศกาลไหว้พระจันทร์ของทั้งคู่นั่นแหละค่ะโอ้โห ชาวเน็ตจีนเขาชอบโยงโน่นนี่นั่นนะคะแล้วมันก็บังเอิญค่ะว่ามันมีสิ่งที่ให้โยงด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะหวานก็เลยไปยกเอาบทความที่เป็นบทความข่าวของทาง Film Detective Agency มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะเขาเล่าไว้บนเว็บไซต์ 163.com Forum Entertainment นะคะก็เป็นข่าวสดๆร้อนๆเมื่อวันที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะก็อย่างพวกเราเนาะคนไทยพวกเราก็ต้องบอกว่าน่าจะเหมือนวงการบันเทิงไทยกับจีนก็น่าจะคล้ายๆกันแต่ว่าที่จีนคนเขาเยอะนะคะเวลาที่มันมีอะไรที่แบบฮือฮาขึ้นมาบนโลกอินเทอร์เน็ตนี่โอ้โหทุกอย่างมันก็จะกลายเป็นโหมกระพือได้ในเวลาแป๊บเดียวค่ะสำหรับข่าวนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะมีแตงโมเด็ดๆมาให้พวกเราไปเป็นชาวบ้าน1 2 3 4อีกแล้วนะคะเขาบอกว่าเมื่อวันตุลานะคะเมื่อวันที่5ตุลาคมอะค่ะข่าวความสัมพันธ์นะคะของคุณเฉินตูหลิงแล้วก็คุณเติ้งเหว่ยเนี่ยก็แพร่กระจายออกไปเหตุผลก็คือว่านะคะคุณเฉินตูหลิงนั้นโพสต์ภาพถ่ายในช่วงของเทศกาลวันไหว้พระจันทร์ค่ะจากนั้นชาวเน็ตก็ไปแกะร่องรอยนะคะแล้วไปพบว่าตายรูปภาพมันมีความสัมพันธ์นะคะกับรูปภาพของคุณเติ้งเหว่ยนั่นเองซึ่งก็นำไปสู่การโอ้โหค่ะวิพากษ์วิจารณ์ขุดค่ะต่อไปก็เป็นการขุดนะคะเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพวกเขานะคะโดยคำบรรยายนะคะภาพของคุณเฉินตูหลิงในเทศกาลไหว้พระจันทร์ก็คือดูเหมือนดวงจันทร์นั้นจะซ่อนตัวอยู่ดังนั้นให้ฉันเปรียบเทียบขนมไหว้พระจันทร์กับคุณสุขสันต์วันเทศกาลไหว้พระจันทร์รูปภาพประกอบเป็นภาพที่ถ่ายที่จริงใจมากๆโดยมีขนมไหว้พระจันทร์อยู่ตรงกลางแล้วก็มีทิวทัศน์ของเมืองที่บริเวณนอกหน้าต่างเดิมทีแล้วไอ้รูปนี้มันก็เหมือนกับการโพสต์ภาพตามรายวันปกติแต่ว่าชาวเน็ตนั้นก็ไปพบจุดสว่างบางอย่างในรูปภาพของคุณเฉินตูหลิงก่อนอื่นภาพถ่ายอันอบอุ่นหัวใจที่โพสต์โดยเฉินตูหลิงแสดงให้เห็นสองมือจากมุมนี้ก็ไม่มีมืออื่นใดที่จะถ่ายภาพโดยที่ทั้งสองมือถืออะไรบางอย่างเพื่อเปรียบเทียบแบบทำแบบรูปหัวใจนะคะแน่นอนว่ามันสามารถแยกผู้อื่นออกได้จากการช่วยถ่ายรูปประการที่2มือทั้งสองข้างในรูปถ่ายของคุณเฉินตูหลิงไม่ใช่มือซ้ายและขวาของคนคนเดียวกันจากภาพระดับความโค้งของมือซ้ายและขวาแตกต่างกันมากประการที่2สถานะของมือทั้งสองก็แตกต่างกันมือซ้ายจะผ่อนคลายมากขึ้นและมือขวาจะแข็งเกร็งขึ้นเล็กน้อย โอ้โหชาวเน็ตจีน เป็นที่น่าสังเกตว่ามีจุดเล็กๆที่ชัดเจนบนนิ้วหัวแม่มือของมือขวา เมื่องอ4นิ้วแรกของมือขวานิ้วก้อยจะยืดออก แต่นิ้วก้อยของมือซ้ายจะไม่ยืดตรง ที่สำคัญเมื่อเปรียบเทียบความยาวของมุมโค้งงอหลังมือ พบว่ามือซ้ายและขวาแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แม้จะสังเกตด้วยตาเปล่าความแตกต่างระหว่างมือทั้งสองนั้นก็ยังเห็นได้ชัดเจน เมื่อรวบรวมรายละเอียดต่างๆเข้าด้วยกัน ชาวเน็ตนั้นก็กล่าวว่ามือของดาราชายเติ้งเหว่ยนั้นสอดคล้องกับลักษณะเหล่านี้มากที่สุด จากภาพถ่ายประจำวันของเติ้งเหว่ยเราจะพบว่านิ้วก้อยของเติ้งเหว่ยนั้นมีปกติจะยืดตรงในขณะเดียวกันนิ้วของเติ้งเหว่ยก็ค่อนข้างจะเรียวเช่นกัน และความยาวของหลังมือก็ตรงเป๊ะกับความยาวในรูปภาพของคุณเฉินตูหลิง เป็นที่น่าสังเกตว่านิ้วหัวแม่มือของเติ้งเหว่ยก็พบว่ามีปุ่มลักษณะเดียวกันเล็กๆ รายละเอียดทั้งสองนั้นซ้อนทับกันได้พอดีทำให้ผู้คนสงสัยว่าต้องเป็นมือของเติ้งเหว่ยแน่ๆ ภาพที่โพสต์โดยเฉินตูหลินเปลี่ยนชาวเน็ตให้กลายเป็นเชอร์ล็อกโฮมส์ในทันทีเนื่องจากความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองคนทำให้เกิดการอภิปรายกันอย่างดุเดือด ชาวเน็ตจึงได้เปิดเผยเบาะแสเพิ่มเติมออกมา เฉินตูหลิงนั้นโพสต์รูปภาพพื้นหลังของตัวเอง แล้วก็ยังปรากฏในการถ่ายทอดสดของเติ้งเหว่ยในเวลาเดียวกัน จากรูปภาพพื้นหลังเหมือนกันทุกประการ อาคารอันเป็นสัญลักษณ์ก็เหมือนกันทุกประการ แต่มุมแล้วก็เวลาต่างกันเท่านั้น อันหนึ่งเป็นการถ่ายทอดสดในช่วงบ่ายอันหนึ่งคือภาพถ่ายตอนกลางคืน ภาพถ่ายมือแล้วก็พื้นหลังซ้อนทับกันในหลายๆที่ในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้หากทั้งสองไม่เกี่ยวข้องกัน หลายๆคนก็คงจะไม่เชื่อ ทั้งเติ้งเหว่ยและเฉินตูหลิงต่างก็เป็นนักเรียนแบบการแสดงที่เข้ามาเนี่ยในกลุ่มยอดนิยม แล้วก็ทั้งเป็นพระเอกที่ยอดนิยม แล้วก็นางเอกที่ยอดนิยมในยุคใกล้เคียงกัน มีอายุก็ใกล้เคียงกัน หน้าตาดี แล้วก็มีทักษะการแสดงที่ดีโดยเฉพาะในปีนี้พวกเขาก็ได้ร่วมแสดงในละครโทรทัศน์เรื่องจันทาอัสดง ซึ่งเฉินตูหลิงนั้นก็ดึงดูดแฟนๆนับไม่ถ้วนในฐานะของนักแสดงสมทบ บทบาทของเติ้งเหว่ยในฐานะของเย่ซือฉีในละครเรื่องห่วงคำหนึ่งดวงใจนิรันดร์ที่ร่วมแสดงกับหยางจือนั้นก็น่าทึ่งมาก แล้วก็ได้รับความรักจากผู้ชมมากมาย ความนิยมของทั้งสองคนนี้ก็พุ่งสูงขึ้น ว่ากันว่าวงการบันเทิงเต็มไปด้วยเรื่องโกหกเฉินตูหลิงและเติ้งเหว่ยไม่เพียงแต่ร่วมงานกันหลายครั้งเท่านั้น ชาวเน็ตสามารถค้นพบอะไรอะไรได้มากมาย จากรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เบาะแสนั้นน่าทึ่งจริงๆ ระดับเชอร์ล็อกโฮมส์ต่อหัวของคนจีนนั้นช่างแข็งแกร่งยิ่งนัก อย่างไรก็ตามมันเกินอำเภอใจเกินไปที่จะสรุปว่า คนสองคนรักกันโดยใช้แค่มือเพียงคู่เดียว แล้วก็มีรูปเบื้องหลังที่คล้ายๆกัน ตอนนี้มีสัญญาณเท่านั้นเอง ผมเชื่อว่าคือบล็อกเกอร์ที่เป็นคนเขียนเป็นผู้ชายเนาะ ผมเชื่อว่าจะมีการเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติม รอติดตามการพัฒนา แม้ว่ารักกันจริงก็จะขออวยพร ชายและหญิง สวยและหล่อเข้ากันได้อย่างลงตัวมากๆ นอกจากนี้บางคนก็อาจพูดคุยแล้วก็คาดเดาเกี่ยวกับการทำงานร่วมกันของพวกเขาในอนาคต ก็จะมีบางโอกาสที่คุณเฉินตูหลิงและก็เติ้งเหว่ยนั้นยังแสดงความขอบคุณซึ่งกันและกันในบทสัมภาษณ์ และความปรารถนาที่จะร่วมมือกันอีกในซีรีส์เรื่องต่อไป พวกเขานั้นก็แสดงความหวังที่จะได้ร่วมงานกันอีกครั้ง จริงๆ แล้วหลายๆ คนก็หวังว่าพวกเขานั้นจะได้ร่วมงานกันอีกครั้ง พวกเขาทำได้ดีในการร่วมงานกันในครั้งก่อนๆ แล้วก็ได้รับความรักจากผู้ชมเป็นจำนวนมาก หากพวกเขามีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกครั้ง ผมก็เชื่อว่าพวกเขานั้นจะสร้างความประหลาดใจแล้วก็ความประทับใจให้กับผู้ชมมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามการที่พวกเขาจะร่วมงานกันอีกครั้งได้หรือไม่นั้น ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องอาศัยการพิจารณาแล้วก็การตัดสินใจของผู้อำนวยการสร้างผู้กำกับ แล้วก็นักแสดงคนอื่นๆ ผู้ชมแล้วก็แฟนๆ สามารถติดตามผลงานแล้วก็ข่าวสารอย่างเป็นทางการได้ เอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของบทความที่เป็นข่าวนะคะ ก็คืออันเนี้ยที่หวานยกข่าวของท่านนี้มาก็เพราะว่าเขามีตัวตนส่วนคนอื่นๆนะคะ ก็เป็นการแบบว่าลงมาโพสต์เฉยๆ แล้วก็ไม่ได้ลงว่าเขาเป็นใครมาจากไหนนะคะ แต่ว่าข่าวก็จะมีลักษณะที่เป็นแบบใกล้เคียงกันแบบนี้นะคะ ทุกไอที่ทุกโพสต์ที่อยู่บน 163 แล้วก็ Soho Entertainment รวมทั้งซือหลิง .com ด้วยนะคะ ก็จะคล้ายๆกันค่ะ เอาละค่ะ ก็เป็นแตงหวานฉ่ำนะคะ ไม่มีอะไรที่จะใครจะมาการันตีหรือจะมาแบบว่ายืนยันอะไรได้ เพราะว่าวงการบันเทิงนะคะ เงียบไว้ก็ดีที่สุดนะคะ ส่วนพวกเรานั้นก็ไม่ได้ติดอะไร พวกเราดูแต่ผลงานอย่างหวานเนี่ยดูแต่ผลงานนะคะ ใครจะเป็นแฟนกับใครก็ไม่ได้ติดอะไรนะคะ แต่ว่าณตอนนี้เท่าที่ดูแล้วงานชุกชุมกันทั้งคู่เลยก็ไม่น่าที่จะมีเวลามาสานสัมพันธ์แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กันได้นะคะทำงานกันไปก่อนก็จะดีที่สุดเนาะเอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็รอชมผลงานนะคะ ที่จะออกมาให้พวกเราได้ชมกันอย่างของคุณเติ้งเหว่ยนี่ก็ห้วงคำหนึ่งดวงใจนิรันดร์นะคะซีซั่น2ส่วนเรื่องอื่นๆนั้นก็มีทั้งที่แบบกำลังถ่ายทำอยู่ แล้วก็กำลังรอคุณเติ้งเหว่ยที่จะไปถ่ายทำนะคะ เรียกได้ว่าฮอตฮิตจริงๆค่ะ ส่วนคุณเฉินตูหลิงนั้นนะคะ ค่ายของเธอก็ดันสุดๆ เช่นเดียวกันนะคะ มีชื่อนะคะเพื่อนๆสังเกตดูค่ะ มีชื่อของคุณเฉินตูหลิงนะคะ ในโปรเจกต์ใหม่ๆของซีรีส์ใหม่ๆนะคะ โดยเฉพาะจีน costume โบราณเนี่ยมีชื่อของเฉินตูหลิงอยู่นะคะ เยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็รอชมกันนะคะ ว่าเธอนั้นจะเปรี้ยงป้างในบทบาทของเรื่องไหนนะคะ แต่ว่ามีผลงานให้ดูไม่ขาดเลยในปี 2024 ที่จะถึงนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ